สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องภาพยนตร์ที่เอ่อสร้างแรงบันดาลใจมาก ๆ เรื่องหนึ่งนะคะ Coach Carter ค่ะ หนังปี สองพันห้า
ครับผม หนังดราม่ากีฬาที่สร้างจากเรื่องจริงด้วยนำแสดงโดย Samuel L. Jackson
ใช่ค่ะ เราก็มีบทวิเคราะห์ มีข้อมูลสรุปเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้อยู่ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะเอ่อกลั่นเอาแก่นสำคัญสำคัญออกมา
ครับ เรื่องความเป็นผู้นำการศึกษา การก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ ที่หนังนำเสนอ
ใช่เลยค่ะ เรื่องราวมันเกิดที่โรงเรียนมัธยมริชมอนด์แคลิฟอร์เนีย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนาะ
ครับ ซึ่งเป็นเมืองที่แบบว่าณตอนนั้นมีปัญหาเยอะเหมือนกัน
ทั้งอาชญากรรม ยาเสพติด ความยากจน เอ่อ แล้วทีมบาสเกตของโรงเรียน ก็ผลงานแย่มาก
ครับ แล้วตัวละครหลักโค้ชเคนคาร์เตอร์เนี่ยเขาเป็นศิษย์เก่า เป็นอดีตนักบาสที่นี่เลย
อ๋อ กลับมาช่วยโรงเรียนเก่า
ใช่ครับ กลับมาเป็นโค้ชแต่เป้าหมายลึกๆของเขาคือไม่ใช่แค่พาทีมชนะในสนาม
อืม เขาต้องการอะไรมากกว่านั้นคะ
เขาอยากเปลี่ยนชีวิตเด็กๆนะครับ เปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนอนาคตเลย
โอเคค่ะ น่าสนใจมาก งั้นเรามาเริ่มแกะเรื่องนี้กัน พอ Coach Carter เข้ามาปุ๊บเนี่ย อะไรคือสิ่งที่เขาทำแล้วมันแบบเปลี่ยนเกมไปเลยคะ ดูเหมือนจะไม่ได้มาแบบนุ่มนวลเท่าไหร่
ไม่นุ่มเลยครับ เขามาพร้อมกฎเหล็กทันที อย่างแรกเลยนักกีฬาทุกคนต้องแต่งตัวสุภาพ ใส่สูทผูกไทในวันแข่ง
โห เอาจริงเหรอคะ ใส่สูทเลย
ครับผม แล้วก็ต้องเข้าเรียนทุกคาบ นั่งแถวหน้าสุดด้วยนะ
เข้มงวดเรื่องเรียนมาก
ใช่ครับ และที่สำคัญสุดๆ คือเกรดเฉลี่ยหรือ จี พี เอ ต้องได้อย่างน้อย สองจุดสาม
สองจุดสาม นี่คือสูงกว่าเกณฑ์ปกติของโรงเรียนหรือของรัฐตอนนั้นอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สูงกว่าพอสมควรเลย แล้วพอมีนักเรียนบางคนทำไม่ได้ตามสัญญาที่เซ็นกันไว้เนี่ย
ค่ะ
เขาก็ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเลยคืออ่าล็อกห้องยิมครับ
ล็อกยิม หมายถึงว่างดซ้อม งดแข่ง
ทั้งหมดเลยครับ จนกว่าผลการเรียนเฉลี่ยทั้งทีมจะถึงเกณฑ์ สองจุดสาม ที่ตั้งไว้
โอ้โห อันนี้แรงมากนะคะ เสี่ยงมากเลยแบบเด็กๆ ผู้ปกครองครูบาอาจารย์เขาจะว่ายังไงล่ะคะเนี่ย
โอ้โห เรื่องใหญ่เลยครับ เกิดแรงกระเพื่อมหนักมาก ทั้งครูผู้ปกครอง ผู้บริหารกดดันหมด
ก็ทีมกำลังเล่นดีชนะมาตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่เคยแพ้ใครเลย แต่ Coach Carter เขายืนหยัดบอกว่าเป้าหมายสูงสุดไม่ใช่แค่ชนะเกมบาส
อืม
แต่คือช่วยให้เด็กๆ พวกนี้มีอนาคตที่ดีกว่า การศึกษาคือประตูสำคัญ เขาพูดชัดเลย ชนะวันนี้ไม่สำคัญเท่าชนะในชีวิตวันหน้า
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมองข้ามช็อตไปเลย มองไปที่เป้าหมายระยะยาวจริง ๆ ต้องกล้ามากเลยนะเนี่ย
ครับผม และประเด็นที่น่าสนใจตรงนี้คือ กฎพวกนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องระเบียบวินัยเฉยๆ
ค่ะ
แต่มันคือการใช้ระเบียบวินัยเป็นเครื่องมือสร้างโอกาส คือเขาเชื่อว่าโครงสร้างความคาดหวังที่สูงเนี่ยมันผลักดันคนได้
ให้ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิม
ถูกต้องครับ แล้วก็ตอกย้ำว่าการศึกษาคือทางออกจากสภาพแวดล้อมที่มันแบบว่าจำกัดโอกาส
ๆ เราก็จะเห็นตัวละครที่เปลี่ยนไปอย่างทิโมครูซใช่ไหมคะ ที่มาจากแก๊งข้างถนน
ใช่ครับ แล้วก็กลับมาพิสูจน์ตัวเอง หรือแม้แต่ลูกชายโค้ชเอง เดเมียนคาร์เตอร์ ก็เลือกทางยากเพื่อเรียนรู้จากพ่อ
แล้วผลลัพธ์สุดท้ายล่ะคะ ถึงแม้จะเอ่อแพ้ในเกมสำคัญไป
ใช่ครับ แพ้เกมเพลย์ออฟไป แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าคือ นักเรียนในทีมเกือบทั้งหมด ได้เข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัย
โอ้โห สุดยอดเลย
หลายคนได้ทุนด้วย คือชีวิตเปลี่ยนจริง ๆ ครับ อาจจะพูดได้ว่าโค้ชพาทีมชนะในเกมชีวิต ซึ่งสำคัญกว่าเยอะ
อืม ถ้ามองในเชิงวิเคราะห์ แนวทางของ Coach Carter นี่มันเหมือนเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
มันคล้ายๆกับแนวคิด Tough Firm Leadership ครับ คือไม่ใช่แค่เข้มงวดดุอย่างเดียว
ค่ะ
แต่มันผสมผสานความคาดหวังที่สูงมากๆ กับการแสดงความเชื่อมั่นในตัวลูกทีมอย่างเต็มที่ แล้วก็สนับสนุนเขาจริง ๆ จัง ๆ
อ๋อ เหมือนแนวคิดการเลี้ยงลูกแบบเอ่อ authoritative parenting ของบอมไบรหรือเปล่าคะ ที่แบบเข้มงวดแต่ก็เข้าใจ ให้เหตุผลให้กำลังใจ
ใช่เลยครับ คล้ายกันมาก ซึ่งงานวิจัยก็ชี้ว่าแนวทางแบบเนี้ยมักจะให้ผลลัพธ์ที่ดี โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่เสี่ยงๆแบบในเรื่อง Soft skills ที่จำเป็นด้วย อย่างความมุ่งมั่นหรือ grit การทำงานเป็นทีม อะไรพวกนี้
แล้ว feedback จากคนดูล่ะคะ เห็นว่าคะแนนดีมาก
ใช่ครับ ไอ เอ็ม ดี บี เจ็ดจุดสาม ส่วน Rotten Tomatoes เนี่ย คะแนนคนดูสูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ
สูงกว่านักวิจารณ์ที่ให้ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์อีกนะคะ น่าสนใจ ทำไมคนดูถึงชอบมากกว่านักวิจารณ์คะ
ผมว่าอาจจะเพราะมันจับใจเรื่องความหวัง การสู้ชีวิตมั้งครับ มันเป็นแรงบันดาลใจที่แบบว่าเข้าถึงง่ายสัมผัสได้
อืม มันดูจริง จับต้องได้
ครับ และหนังก็มีคำคมประโยคเด็ด ๆ เยอะมาก ที่มันสะท้อนแก่นเรื่องได้ดี
อย่างประโยคที่ทีโมครูซพูดตอนกลับมาเข้าทีมที่อ้างถึงแมริแอนวิลเลียมสัน
ใช่ครับ ความกลัวสุดขั้วของเราไม่ใช่การที่เราไม่ดีพอ แต่คือการที่เรามีพลังยิ่งใหญ่เกินจะวัดได้ต่างหาก
Our deepest fear is not that we are inadequate. Our deepest fear is that we are powerful beyond measure. ทรงพลังมากค่ะ
ครับ หรือตอนท้ายที่โค้ชพูดกับลูกทีมว่า ตอนแรกผมมาเพื่อโค้ชนักบาส แต่พวกคุณกลายเป็นนักเรียน ผมมาเพื่อสอนเด็กผู้ชาย แต่พวกคุณเติบโตเป็นผู้ใหญ่
I came to teach boys and you became men. ซึ้งเลยค่ะ
ครับผม
สรุปแล้วข้อคิดสำคัญที่เรากลั่นออกมาได้จากเรื่องนี้ก็น่าจะเป็น เอ่อการเลือกทางที่ยากมักนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยั่งยืนกว่า
ครับ ผู้นำต้องกล้ายืนหยัดเพื่อสิ่งที่ถูก แม้จะถูกต่อต้าน
การให้โอกาสการเชื่อในศักยภาพคนอื่นสำคัญมาก
และการมองการไกล มองให้ทะลุชัยชนะวันนี้ ไปสู่อนาคตข้างหน้า
ถูกต้องเลยค่ะ
คือ Coach Carter เนี่ย มันไม่ใช่แค่หนังกีฬาสนุกๆ แต่มันสะท้อนสังคม การศึกษา พลังของโค้ชที่ดี
ค่ะ
มันทำให้เห็นว่าคนธรรมดาคนหนึ่งก็สร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้จริง ๆ ด้วยระเบียบวินัย ความรัก ความเข้าใจ และเอ่อความศรัทธาในตัวคนอื่น
อืม ซึ่งก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ไปคิดกันต่อนะคะ ว่าแล้วอะไรคือสิ่งที่เราแต่ละคนจำเป็นต้องมี เพื่อจะเป็นโค้ชที่ดีให้กับเส้นทางชีวิตของตัวเราเอง